มีตัวหนึ่งที่เขาให้มันกัดอยู่
สวัสดีครับพี่น้องผมแน็กบ่าวอีสานนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
แม่นบ่นี่
ครับ
มันแม่
อยู่เกียร์น่ะ
อ๋อนี่
ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับพอเรากำลังใส่เหยื่อกบนะครับ นั่นพี่น้องถ้าผู้ใดไม่เคยเห็นตอนหนานั่นตอนหนาแน็กบ่าวอีสานที่สี่เบิ้งครับ
เนี่ย
นั่นเนี่ยเป็นฟองเป็นฟองนั่นคือหมูปลาโดน้อยนะครับที่ได้แมนไปตอนนั้นนะครับ
เป็นจับๆอยู่นั่น
สี่ให้เบิ้งเลยนั่นนั่นขึ้นเป็นฟองไปแล้วไปแล้วนั่น นะครับ ประมาณนี้นะครับวิธีการสังเกตนะพี่น้อง
อันนี้มันคนละหมูนี่
นี่ขึ้นมากำลังมาไก่เรือแล้ว
หมูหนึงหมูใหญ่กว่านี่ดิ
แม่นบ่
ครับ พ่อเพิ่นว่านี่มันสิมีเป็นคูนะครับ มันจะมีเป็นคูปลาโดเนาะ นี่เขาไก่เรือแล้วครับเห็นไหมครับ มันจะลงไปขึ้นมาบ่ถึงนาทีแล้วครับ ยังสังเกตเห็นฟองอากาศอยู่นะครับ ย้ำนะครับต้องอากาศต้องนิ่งลมต้องนิ่งนะครับผิวน้ำต้องนิ่งประมาณนี้นะครับ
เห็นหมูหนึ่งอยู่ซื่อพูดว่ามันเสีย
ใช่ไหม
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ขึ้นอีกครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ
มันล่มเดี๋ยวบ่เห็น
รอจังหวะพอเล่า ใส่เหยื่อนะครับเป็นลูกกบหน่อยนะครับ
หมูหนึ่งหน่อยก็นี่ที่เห็นที่มันกัดเมื่อเช้า
แม่น ก็แสดงเอาปลาสามหมูตัวนี้
ลูกมันหน่อยก็นี่อีก
ปลากำลังไข่
ว่ามันแม่น
โอปลากำลังออก
กับจับอยู่นี่ ก็บ่ขึ้น แม่น
มันมีตัวไปจับอยู่ไกลมันได้ดอก
ตอนนี้ยังไม่ทันเห็นนะครับโอ้นั่นนั่นขึ้นอยู่ไกลอยู่หัวเหี้ยเล่นบ่น่ะ นั่นนั่นนั่นแต่ว่าแสงอาจจะบ่เห็นครับแต่เห็นขึ้นอยู่ไกลเลย พอสิตีย่ำเข้าไปอีกบ่ครับ อ๋อนะครับรอติดตามแล้วกันนะพอแล้วตีย่ำเข้าไปอยู่ อาจจะมีฟุกแบบช็อตเด็ดได้2ตัวนะครับเงียบๆเลยครับ เป็นหลอกยดน้ำนะครับ ดวงเบ็ดเดี่ยว
มันยุ่งลงนี่ไง หมูนี่เห็นบ้านพวกเจ้าพ่อ
มันแม่นอีกมันมาอีกหมู่หนึง มันสิโตเม่นกว่านี่แล้ว มันเขามาจิบน้ำบ่
ว้าเมียนี่ เมียนี่นะ
ขึ้นอีกแล้วครับขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว ผมบ่ฮู้ว่าอยู่ในกล่องสิเห็นบ่นะครับ แต่ว่าขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับอยู่ข้างฝั่งนะครับ ฟองอากาศขึ้นนิดเดียวนะครับเห็นว่านั่นนะขึ้นมาแล้วครับประมาณนับได้ประมาณบ่ถึงนาทีนะครับก็จะลง จะลงจะขึ้นจะลงอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าปลาโดห่วงลูก นำไปใช้กันได้นะครับ สำหรับเซียนปลาโดปลาช่อนนะครับเหยื่อปลอม หรือว่าเหยื่อสดนะครับ เทคนิคนี้นี่ ผมว่าเขาขันฝีมือเลยครับ แบบสุดยอดเลย เพิ่งเคยเห็นทีแรกคือกันนะครับ
หมูสิมันกัดมื้อเช้าลูกมันน้อยๆหน่อยกว่านี้
แสดงว่าหมู่ไหม
เปลี่ยนเหยื่อนะครับ เปลี่ยนเป็นเหยื่อปลอมนะครับ เหยื่อสดไม่กัดแล้วเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลอมนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับพี่น้อง เทคนิคการกระชากเหยื่อแล้วครับ
บ่ลง
การกระตุกเหยื่อปลอมนะครับ เพราะว่าเหยื่อปลอมแต่ละตัวนี่พุดมือใหม่ตีไปเลยก็สิกอมาธรรมดาครับ แต่ว่าหมู่เพิ่นเซียนนี่เพิ่นจะมี